ประเด็นแรกเลยนะครับที่ถามเข้ามาผู้สมัครสอบต จะสามารถสมัคร ข้ามเขต เลือกตั้งหรือเขตหมู่บ้านของตนเองได้หรือไม่อันนี้คือคำถามนะครับก็นำเรียนท่านว่า เรา จะต้องดูยังไงว่าสมัครได้หรือไม่ได้ก็ต้องไปดูที่คุณสมบัติของผู้สมัครครับคุณสมบัติของผู้สมัครจะเขียนไว้อยู่ที่มาตรา สี่สิบเก้า วงเล็บสามนะครับมาตรา สี่สิบเก้า เขาบอกว่าบุคคลผู้มีคุณสมบัติดังต่อไปนี้เป็นผู้มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งวงเล็บสามเขาบอกว่ามีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่จะสมัครรับเลือกตั้ง ในวันสมัครรับเลือกตั้งเป็นเวลาติดต่อกันไม่น้อยกว่าหนึ่งปีนับถึงวันสมัครรับเลือกตั้ง ในเมื่อกฎหมายเขาเขียนบอกว่ามีชื่ออยู่ในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ดังนั้นยกตัวอย่างเช่นนายกอไก่ มีชื่ออยู่หมู่ที่หนึ่ง นะครับก็อยู่มาครบสิบปีนู่นแหละ ทีนี้นายกอไก่อยากจะไปสมัครหมู่ที่สอง ซึ่งตัวเองไม่ได้ย้ายไปเลยแต่ว่าหมู่ที่สองอาจจะมีญาติพี่น้องเยอะ นะครับก็อยากจะไปสมัครหมู่ที่สองอย่างเนี้ยคำถามว่าได้ไหมเมื่อมาดูตัวบทกฎหมายเขาใช้คำว่า มีชื่ออยู่ในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเขาไม่ได้บอกว่ามีชื่ออยู่ในเขตเลือกตั้งนั้น ดังนั้นการที่นายกมีชื่ออยู่หมู่ที่หนึ่ง ก็เท่ากับว่าครบองค์ประกอบของวงเล็บสามคือมีชื่ออยู่ในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเมื่อนายกอยากจะไปสมัครหมู่ที่สองหรือหมู่ที่สามหรือหมู่ที่สี่ก็สามารถสมัครได้ไม่ได้ มีลักษณะต้องห้ามแต่อย่างใดทำไมถึงเป็นเช่นนั้นทำที่เป็นเช่นนั้นเพราะว่า ผู้ที่สมัครสอบตนั้นไม่ได้หมายความว่าเป็นเพียงตัวแทนหมู่ที่หนึ่งเท่านั้นหรือเป็นตัวแทนของหมู่ที่สองเท่านั้นผู้สมัครสอบตเป็นตัวแทนของพี่น้องทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกหมู่บ้าน นะครับเพียงแต่ว่าเขามาแบ่งเขตเลือกตั้งเพื่อให้มันสะดวกต่อการเลือกตั้งเท่านั้นเอง นะครับเวลาท่านทำหน้าที่ท่านก็ดูครับผู้สมัครสอบตเวลาเข้าไปในสภาเขาทำหน้าที่แทนพี่น้องประชาชนทั้งตำบล ดังนั้นคำถามแรกนะครับที่ถามมาก็คือว่า จะสามารถสมัครสอบตข้ามหมู่บ้านได้หรือไม่คำตอบก็คือว่าสามารถสมัครได้ครับ